วันนี้มารีวิวของชิ้นใหญ่อีกแล้วนะครับผมปะเก็นโพลียูรีเทนนะครับซึ่งมันเป็นปะเก็นใหญ่มาก อันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะที่เราผลิตให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้มีความแข็งอยู่ที่ เก้าสิบ ชอย เอ แล้ว เก้าสิบ ชอย เอ มันคืออะไร สวัสดีครับ ผมกิตนะฮะจาก INDYPLASTIC ครับ วันนี้มารีวิวของชิ้นใหญ่อีกแล้วนะครับผมมันคือโพลียูรีเทนนะครับผมอันนี้เป็นลูกค้าสั่งผลิตนะฮะเราจะเรียกว่าตัวปะเก็นโพลียูรีเทนนะครับซึ่งมันเป็นปะเก็นใหญ่มากนะฮะซึ่งตัวโพลียูรีเทนเนี่ยมันจะเป็นงานสั่งผลิตนะฮะการผลิตเนี่ยก็คือเราจะตีบล็อกเลยนะครับตีบล็อกเท่ากับตัวแบบนะครับที่ทางลูกค้าส่งมาจากนั้นเราก็จะผสมตัวเนื้อโพลียูรีเทนเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเราก็จะรอให้ตัวโพลียูรีเทนเนี่ยเซตตัวเสร็จเราก็จะอบอีก สิบหก ชั่วโมง ในการผลิตเนี่ยเราจะต้องเน้นเรื่องของการควบคุมเรื่องอุณหภูมิเป็นหลัก ซึ่งลูกค้าเนี่ยส่งแบบมาอันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะที่เราผลิตให้ลูกค้านะครับถือว่าเป็นตัวงานชิ้นใหญ่มากนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับว่าตัวงานโพลียูรีเทนเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับปะเก็นโพลียูรีเทนตัวไซส์นี้นะเดี๋ยวผมจะวัดไซส์ให้ก่อนเรามาความหนาก่อนเลยนะครับความหนาจะอยู่ที่นี่ฮะสิบมิลนะหรือหนึ่งเซนติเมตรนะครับผมนะหนาอยู่หนึ่งเซนแล้วก็ dimension หรือความกว้างเท่าไหร่นะครับอ่ามันอยู่ฝั่งนี้ชึบอ่านี่ครับผมกว้างอยู่เจ็ดร้อยมิลหรือเจ็ดสิบเซนนะครับอันนี้กว้างมากเลยนะนะครับถือว่าเป็นไซส์ใหญ่แล้วตัว ไอ ดี นะครับ ไอ ดี จะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ มิลนะครับนี่ฮะ ไอ ดี ก็คือรูในนะครับจากตรงนี้มาตรงนี้นะฮะสามร้อยแปดสิบ มิลหรือ สามสิบแปด เซนนะฮะอันนี้ที่เราผลิตให้ลูกค้าแล้วเราก็จะส่งวันนี้นะครับตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เราผลิตนะฮะส่งลูกค้าทั้งหมดนี่คือ ห้าสิบ แผ่นเลยนะครับส่วนคุณสมบัติคร่าวๆนะครับของโพลียูรีเทนนะฮะหนึ่งก็คือเรื่องของความทนทานนะตัวนี้จะทนกว่ายางดำถึง สิบ เท่านะครับแล้วอันที่สองก็คือตัวนี้มีความแข็งอยู่ที่ เก้าสิบ ชอย เอ แล้ว เก้าสิบ ชอย เอ มันคืออะไรอ่าก็คือชอย เอ เนี่ยเป็นหน่วยของยางนะครับยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเป็นยางดำหรือยางรถยนต์ทั่วไปเนี่ยจะมีความแข็งแค่ หกสิบถึงหกสิบห้า ชอย เอ เท่านั้นอย่างพวกยางซิลิโคนก็จะแค่ความแข็งจะอยู่ที่ สี่สิบ ชอย เอ แต่ตัวนี้แข็งอยู่ที่ เก้าสิบ ชอย เอ เลยแข็งกว่า สอง เท่านะครับทำให้ตัวนี้รับแรงกระแทกได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ทนกว่ายางดำถึง สิบ เท่านะครับทำให้ลูกค้าเลือกให้เราผลิตตัวโพลียูรีเทนนี้เรื่องของสีก่อนเฮ้ยทำไมมันออกเหลืองๆเขียวๆนะฮะอันนี้เราใส่สีหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่ได้ใส่นะครับสีที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีธรรมชาติเลยนะครับของยางโพลียูรีเทนนะครับแล้วที่เพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยแล้วทำไมของที่ใช้งานแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สีนี้ล่ะนะครับ แน่นอนครับผมนะยางเมื่อเวลาการใช้งานไปเนี่ยมันก็จะเกิดอุณหภูมิสะสมนะเมื่อเกิดอุณหภูมิสะสมเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะคุณภาพก็จะด้อยลงอันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติของยางอยู่แล้วนะครับเวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยสีจะอ่าผมจะเรียกสีอะไรดีอะสีเหลืองหรือสีเขียวก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆที่มองในในกล้องนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนอาจจะเป็นสีคล้ายๆสีเขียวที่มันเป็นผสมกับขาวแล้วนะครับเขาเรียกสีด้านๆนะครับแล้วก็สุดท้ายมันก็จะแตกแล้วก็กรอบออกไปอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะครับส่วนอายุการใช้งานเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับขึ้นอยู่กับงานที่ใช้บางบางรายเนี่ยก็ใช้เป็นหลายปีเลยนะหรือบางรายเนี่ยก็ใช้เป็นแค่หลักเดือนนะครับอันนี้ปัจจัยนี้ผมไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็การเสียดสีด้วยนะครับส่วนตัวนี้ลูกค้าเอาไปทำอะไรนะครับตัวนี้ลูกค้าเอาไปทำปะเก็นก็คือจะไปสวมนะฮะตรงนี้จะเป็นตัวตัว jig fixture หรือเพลานะครับตัวนี้ก็จะไปสวมเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวผิวด้านนอกเนี่ยก็เอาไว้ทนแรงเสียดสีอีกทีหนึ่งนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะการเน้นการใช้งานของยางโพลียูรีเทนเนี่ยนอกจากเอาไปทำเป็นปะเก็นแล้วเอาไปทำเป็นพวกรองกันกระแทกก็ได้นะครับอย่างเช่นการกระแทกในส่วนของลายระบบ conveyor ต่างๆหรือในโรงงานอุตสาหกรรมในการกันกระแทกหนักๆเนี่ยวิศวกรในโรงงานเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็นยางโพลียูรีเทนเหมือนกันนะครับเพราะตัวนี้ทนนะฮะประโยชน์ค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งยางโพลียูรีเทนเนี่ยเราเอามาหล่อใส่ตัวลูกล้อ ก็เป็นลูกล้อรถโฟล์คลิฟต์ได้อย่างที่เราเห็นนะครับหรือเราจะมาหล่อใส่ตัวตลับลูกปืนก็เป็น roller หรือ roller ยูรีเทนขนาดเล็กได้หรือจะเป็นลูกล้อยูรีเทนก็ทำได้นะครับประโยชน์ของยางโพลียูรีเทนนี้มากมายเลยครับผมนะแต่เรามาโฟกัสกันของตัวนี้ก่อนนะครับที่เราจะส่งลูกค้าวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการผลิตโพลียูรีเทนหรือต้องการให้เราทำราคาตามแบบก็สามารถส่งแบบมาได้นะครับหรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะวันนี้ผมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับไปก่อนครับผมสวัสดีครับ